ra ma cha tên ra ngà ra thân bồ đi rụt bột chọt cha kỳ liệt cương sao hoàng tăng lai đại sát sa đô thuộc tuân đi lêu ý mê y ra ca lê y tăng ba tăng bi gia ba gia gia ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องศักขารเหล่านี้วันตาอาปิวาทกราบลงไปครับคำว่าอาปิวาตคือหมอบกราบยกเว้นคนมีปานประทานไม่ต้องกราบนั่นจะดีสวากาโตภาควาตาธรรมระตรรเกือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมอิสักกเรอิตงังธรรมังอาภิปุญยามิาพระญาบมูจาซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตาอาภิวาสกรับหมอบลงไป

ซึ่งบูระสรงกาน้าน้นดยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตาอภิวาทอัญเชลีเอาวางพานดอกไม้แล้วกล่าวกรรมรัตนาสีหน้าก่อนก่อนนั่งปัะบเทียบก่อนนั่งปับเทียบเดี๋ยวตอนนี้ยังนั่งกุกเก่าอยู่ก่อนมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักณนัตายะ tu ti yam ti ma yang ban te vi sung vi sung la tha ya ban cha si la ni ya cha ma ta ti yam ti ma yang ban vi sung vi sung la tha ya ti sa ra na sa nga ban cha si la ni ya cha ma nang bap